สด
คนดูเท่าไหร่1,900อยู่ตอนนี้
คนสวยอีกคนไปไหน
ขอบคุณค่ะ
คนสวยอีกคนหลับครับ
คุณพ่อจะไปทำงานเดินทางปลอดภัย
วันนี้ ผม3-4 มือไอ้ช่วงสัปดาห์หันปล่อยปละละเลยมา เมื่อเช้านี้แบบ มาอาบน้ำเอาเคราติน มากเลยซ้ำดีขึ้นเลย
อ่อนเนี่ยเนาะนั่น
แม่นครับ
อันของอหย่าง
ของเฮาเนี่ย
อันกล้องสีขาว
อันนั้น
วาอยู่
ดีขึ้นแล้ว
ของอันของแม่ใกล้สิหมดหรอ
เอาดมผมคุณพ่อสิดมผมคุณพ่อ
จ้า
เอาหอมมาหอมมา
หอมผมคุณพ่อสิลูก
หอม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 ผมพ่อก่อนนี่ไงโอ้สนใจแต่นี่อยู่
หอมมา
นี่
อันนี้ ไม่
คนบ่ายๆว่าอะไรสมมติ
ไม่
อันนี้อะไรถามพ่อก่อนสิ ถามพ่อก่อน
ฟัน
ฟัน
เกี่ยวกับไง
ฟัน
แปรงสีฟันหน่อยโอ้คุณเอาถูพ่อ
นี่อะไรถามพ่อก่อน
ลูกชิ้น
ถามพ่อถามพ่อก่อนมะขามจม
ลูกอมดิ
มะขามจม
หูจักหมด
มาถามเขาว่านี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ ว่าเดินทางปลอดภัยด้วย
อ๋อขน ม นี่ขนม ค่ะ
โอเคปะออกทางก่อนไปก่อนนะครับมา
พ่อออกเดินทางแล้ว
กอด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 ไม่
นี่หนูไปเอาตังค์เอาตังค์
ตั้งนี่
นี่ในกระเป๋า
บ่สนใจเลยล่ะ บ่สนใจ
ไม่สนใจ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเลยพ่อบังคับเลยบังคับเลยเฮ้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 ย ไม่ยังไง
ไม่ยังไง
ไม่ได้
ได้มาน้ำไผ่ได้มาน้ำเขากันติ
รักพ่อ ฟังหนูรักพ่อไหม หนูรักรักไหม
บ่
รักพ่อ
พ่อ
รักพ่อไหม
รักไหมลูกรักไหมรักรักก็ไปหอมเลยหอมแก้มเลยไปหอมแก้ม
รัก รักเด้
โอ
เอาทำ
้ย
mini heart ให้คุณพ่อดูจำได้ไหมทำแบบไหน
นี่ฮะอย่างนี้
<laughs> บอเดนเขาเจ้าถามว่าอันหัวใจของหัวใจเนี่ยมันเขานะ เอ้ารู้ได้ไงว่าหัวใจคือ mini heart <laughs> เบิ้งมาได้กับ1,900 1,900อยู่
3,000 3,000ค่ะครับผมขอบครับเน็ตผู้ใดขึ้นถอนตรงเพจน้องพ่อยกดติดตามเพจยายแตนเพจนี้ไว้เลย นะครับ
ของอีแม่อันกุ้มมันกุ้มปีอีแม่หมดไป ยังอยู่
ของแม่เหมือนแล้วเราเปิด เฮ็ด
เดินหน้า
เดือนละ 3-4 รอบพอได้ผลงานไปลงไอ้